สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุกเข่ามาอีกแล้ว
จาก EP 13
3ตอนรับปีใหม่
ครับ แต่ออนปลายเดือน
ออนปลายเดือนก็สวัสดีปีใหม่เพราะว่าเราอัดตอนปีใหม่เนาะอัดตอนสวัสดีปีใหม่
เราอัดวันที่ 5
วันที่5พูดไปเลยอัดเทปแล้วกัน
เราอัดเทปต้นเดือนออนที่ปลายเดือนเลย
เดือน
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องการคุกคามทางเพศคุณไอซ์คิดว่าการคุกคามทางเพศในอุดมคติของคุณไอซ์เนี่ยเป็นยังไงครับ
อะไร ไอ้การลวนลามเขาแหละ
ลวนลามทางอะไร
คำพูดทั้งทุกอย่างก็แต่
เช่นคำพูดเนี่ยคุณไอซ์มีคำอะไรบ้างไหม
ก็มันคือการแบบนะครับเหยียดหยาม
คุณไอซ์รู้จักคำว่าหอมไหม
หอมหอมทำไม
คุณไอซ์มีความคิดเห็นอย่างไรกับคำนี้ครับ
อยู่ที่คนจะคิดไงถ้าคนคิดด้านดีก็ดีไป แล้วหอมนี่ก็หอมแดงไงหอมแดง
แต่คือหอมที่เขาพูดถึงเนี่ยมันแปลว่าหอมอ่ะไอเวลาเจอรูปสาวสวยเนี่ยก็จะมีคนไปคอมเมนต์ แล้วคุณไอคิดว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า
ดีหรือเปล่า
ถ้ามึงตอบดีนะไอ
จะไปบ้าแล้วใครจะไปดีเรา
คุณไอจะฝากอะไรกับคนที่อาจจะไปคุกคามทางเพศของกุลสตรีนะครับ
กุลสตรีไม่ใช่อ๋อก็จุดซะ
หยุดอะไรอ่ะ
จุดคุกคามไงจะหยุดอะไรกัน
อ๋อ
จบแล้วสวัสดี
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงคุณนะครับ
จะไปร้องเพลงเหรอ
<chuckles>